ก็เดี๋ยวมาดู YSS นะครับ กับอาการเขาเรียกอาการ ประจำเขา เนี่ยครับ เนื่องจาก เป็นบางคู่นะย้ำนะครับ เนื่องจากเนี่ย ดูหัวด้วยก่อน มองเห็นไหม เนี่ยครับหัว จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยดูครับ เนี่ยอันนี้เป็นมิเนียมอันนี้เป็นเหล็กนะอธิบายก่อน ก็คือ จะมาบอกว่าก้านล็อกไอ้ หูล็อกเขาเรียกหูล็อกเนี่ย หูล็อกคืออะไรเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยก็คือเนื้อมิเนียมเงี้ย ก็คือไปติดกับเหล็กแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผ่าออกนะครับ ก็คือจะมาแจ้งลูกค้าว่า มันต้องผ่าลูกค้าสองข้างเลยไม่งั้นเปลี่ยนซีลไม่ได้ครับ เพราะซีลต้องออกทางนี้ ออกทางนี้เนาะ พอผ่านี้ออกน็อตตัวนี้ก็น่าจะผ่าต้องผ่าออกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาใส่ให้ใหม่ น็อตสองตัวนี้ต้องผ่าออกเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ครับดูครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีเนียมแหว่งไว้เนี่ย ก็คือยังไงคือตรงนี้อาจจะไปโดนน้ำยาเนาะน้ำยาจากโรงงานเขา น้ำยาอาจจะดีเกินไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เนี่ยเป็นคู่เลยครับ เนี่ย ดูเนี่ย ถ้าก้านถ้า หูล็อกก็จบนะครับไปต่อไม่ได้ขันเข้าขันไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจก่อน ถ้าขันเข้า ตัวเมียตัวนี้จะคลาย เข้าใจไหม จะคลายก็คือประเด็นก็คือจะออกได้อย่างเดียว แต่ประเด็นก็คือออกไม่ได้ล็อกอย่างนี้ มันล็อก น็อตเนี่ยก็จะเริ่มจะรูดแล้วไม่มีเหลี่ยมให้จับแล้ว เนื่องจากมันไปต่อไม่ได้ครับพี่เข้าใจไหม เนี่ยครับ ก็ YSS นะครับเจอบ่อยครับ เนี่ยอาจจะเป็นบางคู่นะย้ำนะครับเป็นบางคู่ เป็นบางต้นดีกว่าพูดยังไง บางคู่ก็เป็นต้นหนึ่ง อีกบางคู่ก็ เป็น คู่ เนี่ยครับ เนี่ยผมผ่ามาเยอะแล้วนะ แบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือต้องแจ้งลูกค้าก่อนส่งคลิปแจ้งลูกค้าลูกค้า Facebook ชื่อ นี่ครับโชว์พี่ พี่ เนี่ยครับ Facebook บุญเกิดเนาะ พี่บุญเกิดครับ นี่ครับเดี๋ยว เนี่ยครับ เขาเรียกหูล็อกนะครับ หูเบรกหูล็อก เนี่ยครับ เห็นไหมเนื้ออลูมิเนียมหลุดเลย <laughs> หลุดเฉพาะช่วงกลางด้วยเนี่ย อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ว่าช่วงที่น้ำยาจากโรงงานน้ำยาโรงงานเขาดีนะบอกให้ นี่ ใช้เบอร์แพงก็ไม่รู้เนี่ย ดูเลยครับเห็นไหม เนื้ออลูมิเนียมหลุดเลยแล้วมันก็จะไปเกาะอยู่ตามเกลียวทีนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เบรกดีครับแบบนี้ ก็โอเคครับ